สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับอันเป็นที่รักยิ่งนะครับวันนี้ช่างแตกมาลงคลิปยาว ตั้งแต่ที่ไม่ได้ลงมา น่าจะเป็นหลายเดือนแล้วนะครับก่อนอื่นขออนุญาต กราบขออภัยเสียงแมวที่อยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ วันนี้นะครับพอดีมันเกิดเคสอาทิตย์ที่แล้วนะครับไปหาพี่สาวอยู่ที่อำเภอบางพานบางสะพานนะครับซึ่งนะครับช่างจะมาเล่าให้ฟังวันนี้จะไม่มี คลิปที่จะมาให้ความรู้ในการปฏิบัตินะครับแต่ว่าจะเป็นคลิปความรู้ที่จะเป็นทางทฤษฎีซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับซึ่งผมเท้าความก่อนแล้วกันนะครับว่า วันนี้ผมจะให้ความรู้เรื่องกับการป้องกันแล้วก็การบอกเล่าว่าจักรเย็บที่เป็นจักรเย็บระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งปัจจุบันเนี้ยนะครับจักรเย็บระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย เราใช้กันเยอะแล้วนะครับเยอะแล้วหมายถึงว่าใครๆก็มีไม่ว่าจะเป็นนะครับจักรเย็บเต็ม option จะเป็นตัดย้ำยกนะครับก็จะเป็นมีแผงคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมแล้วก็สั่งงานในการหมุนของจักรนะครับแล้วก็จะเป็นพวกจักรรุ่นธรรมดาที่ใช้ระบบ direct ก็จะเป็น มีแผงควบคุมมอเตอร์ที่จะเป็นระบบ direct ธรรมดานะครับแล้วก็ จักรระบบ servo นะครับซึ่งจะมีกล่องควบคุมมอเตอร์อีกทีถึงเขาจะแยกออกจากกันนะครับ โอ้ย คอคือแห้งแม่ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงกินน้ำก่อน มานะครับทีนี้ แล้วทำไมช่างแตกต้องมา พูดเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ที่บ้านบางคนอย่างพี่สาวของผมที่เขาเกิดเคสเนี่ยนะครับผมบอกไว้เลยว่าเคสของเขาก็คือว่าเขาเย็บอยู่ดีๆแล้วควันมันขึ้น พอควันมันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะว่าอะไรยังไงนะครับก็คือมันเป็นเคสที่เราควรที่จะ ยกเป็นตัวอย่างนะครับ เย็บอยู่ดีๆนะครับซึ่งห้องเย็บของเขามันจะเป็นซุ้มที่เปิดรับซ่อมผ้านะครับ เย็บอยู่ดีๆนะครับลูกค้าก็มานั่งรอใครมานั่งรออยู่ข้างๆนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยแกจะเป็นจักรคอมรุ่นจูกิ 7000A นะครับซึ่งซื้อกับ ผมไปนะครับ 7000A นี่จะเป็นซีรีส์ที่ใหม่เลยนะครับ 7000A-7 เนี่ยนะครับจูกิ นะครับประมาณนั้นแล้วทีนี้ ท้าความว่าพอแกเย็บไป ตอนแรกเปิดไฟมันจะกระพริบ on off on off แกบอกว่าอย่างนี้นะครับแต่แกก็ไม่ได้สนใจเรื่องว่าไฟมันตกมันกระชากนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยแกเย็บไปติดซิปให้ลูกค้าเสร็จไปตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วควันมันขึ้นนะครับพอควันมันขึ้นแล้วเนี่ย แกก็ตกใจก็หยุดเย็บเลยแต่ว่าในระหว่างที่จะปิดสวิตช์เนี่ยมดนะครับมดมันขึ้นมาหน้าจอมดตัวเล็กๆนะครับมดแดงหน่อยนะครับมดแดงหน่อยเพื่อนๆตัวเล็กๆนะครับ มันขึ้นมาไต่ข้างในตรงหน้าจอตรงอะไรเต็มเลยแกก็ปิดสวิตช์ก็โทรหาช่างเลยนะครับ ควันขึ้นด้วยนะครับอ๋อแกบอกว่าควันขึ้นข้างหลังด้วยผมก็ตกใจที่อ๋อ <laughs> พูดภาษาพูดนี้ไม่ได้นะครับพูดไม่เพราะไม่ได้นะครับเอาแล้วทีนี้นะครับเอายังไงเนาะนะครับจักรก็จักรใหม่เคลมแผงก็เคลมอาจจะยากหน่อยเลยใช้เวลานะครับเพราะว่าเป็นแผงแท้เนี่ยนะครับราคาถ้าเผื่ออะไรที่มันช็อตมาแบบหนักๆเนี่ยถ้าได้เปลี่ยนแผงเนี่ย ถ้าไม่ได้เกิดเคสจากตัวจักรแต่เกิดเคสจากสิ่งแวดล้อมเนี่ย ลูกค้าต้องเป็นคน รับภาระนั่นเองนะครับผมก็คิดหนักตอนเย็นมาแล้วก็ตีรถไปที่บางพานนะครับไปหาแกเลยนะครับก็คือเราดูแลลูกค้าก็ไปหาแกเลยแกบอกว่างานแกเยอะนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับนี่แผงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผงควบคุมอันนี้จะเป็นแผงของจักรเย็บจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดจะถ้าเป็น เย็บไดเรกนะครับจะคล้ายๆกันแบบนี้แต่นี่จะเป็นแผงของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเอามาให้ดูนะครับแผงสั่งงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผงสั่งงานจากคอมนะใครที่มีจักรคอมอยู่ที่บ้านฟังผมไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผงของมอเตอร์ servo นะครับเขาก็จะมีตัวครอบอยู่มอเตอร์ servo ก็จะเป็นมอเตอร์ แยกแผงสั่งงานแยกมอเตอร์ต่างหากนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นอยู่ด้วยกันแล้วนะครับก็แล้วแต่นะครับส่วนอันนี้จะเป็นแผง speed อุ้ย อันนี้จะเป็นแผงอยู่ที่ตรงขาเหยียบนะครับอันเป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันจะเป็นแผงใหญ่หน่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันจะเป็นแผงเล็กๆยาวๆนะครับแล้ว ยังไงนะครับมีคนก็อยากจะรู้ทำไมไม่รีบพูดว่า <laughs> ช่างแตกเนี่ย ผมไปแกะดูนะครับพอผมถึงบ้านแกปุ๊บไปแกะดูเลยนะครับพอไปแกะดูนะครับ อันดับแรกที่ผมเจอก่อนก็คือมดนะครับ มดเข้าไปเต็มเลยนะครับอันดับที่2ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับจิ้งจกนะครับเพื่อนๆจิ้งจกตัวเล็กๆนะครับผมยังงงอยู่ว่ามันเข้าไปได้ไงที่มันควันขึ้นเพราะว่าจิ้งจกสองขามันไปโดนช็อตกับไอ้ตัวขาที่จากทางเข้าไฟนะครับไฟที่เนี่ยทางเนี้ยนะครับทางที่เป็นเนี่ยจิ้งจกมันจะแนบอยู่ตรงเนี้ย ตัวของมันจะแนบอยู่ตรงนี้แล้วมันจะพาดนะครับ พาด ยังไงไม่รู้อ่ะหางกับขาเนี่ยไหม้เลยนะครับแกะออกมาหางกับขาไหม้เลยนะครับ นั่นคือเหตุสุดวิสัยเพื่อนๆแต่ที่เหตุที่ไม่สุดวิสัยก็คือมดนะครับสิ่งที่เราควรมีแล้วก็ควรที่จะป้องกันนะครับผมจะบอกไว้ให้เลยใครมีจักรคอมหนึ่งนะครับความชื้น นี่มาจากละอองน้ำไอน้ำนะครับบ้านไหนบางบ้านผมเห็นว่าเย็บจักรอยู่ตรงห้องครัวเนี่ยนะครับทั้งความชื้นความเค็มนะครับทั้งเกิดสนิมทั้งความชื้นแผงอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยนะครับถึงเขาจะทนทานยี่ห้อดีขนาดไหนเขาก็ยังแพ้ความชื้นนะครับ นะครับสองนะครับมดทำไมมันถึงแพ้เพราะว่าตัวมดเนี่ยมันก็มีความชื้นอยู่ในตัวของตัวมันเองนะครับถ้ามันต่อกันแล้วมันเอาความชื้นไปลัดวงจรในแผงเนี่ยนะครับทำให้มันช็อตได้แน่นอนนะครับ แล้วก็3นะครับจิ้งจกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเข้าไปยังไงแต่มันเข้าไปได้จิ้งจกตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นจักรที่เป็นจักรคอมนะมันจะมีกล่องครอบแล้วก็จะมีล้อออกมาช่องเล็กๆนั่นแหละมันจะทำให้มันเข้าไปช่วงที่กลางคืนช่วงที่เราหยุดจักรนะครับ เหตุสุดวิสัยนะครับและอะไรที่มันเป็นความชื้นนั่นแหละจิ้งจกก็มีความชื้นมดก็มีความชื้นเพื่อนๆและความชื้นที่เป็นละอองฝนหรือว่าละอองอะไรก็ตามนั่นแหละคือความชื้นเพื่อนๆระวังนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องสิ่งที่ทำได้ที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งต้องหาอะไรที่มันมาคลุมจักรที่เป็นพลาสติกก่อนนะก่อนที่เราจะเลิกเย็บเราก็เอาผ้าคลุมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วตอนเช้าเราค่อยมาเปิดใช้ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยู่ในซุ้มที่เป็นซุ้มกลางแจ้งหรือว่าซุ้ม ถ้าอยู่ในภาคใต้ก็ฝนตกชุกก็ระวังความชื้นหน่อยนะครับมันจะทำให้ยืดอายุของแผงได้นะครับ แต่ว่าจิ้งจกระวังมันไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะระวังให้ลูกค้าระวังยังไงนะครับประมาณนั้นเสียงแมวอีกแล้วนะครับก็นะครับมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้6นาทีกว่าแล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนมีจักรคอมแน่นอนอยู่ในบ้านเดี๋ยวนี้นะครับให้เพื่อนๆระวังความชื้นด้วยนะครับแล้วก็1แล้วก็2นะครับเรื่องฟ้าแรงนะครับถ้าเผื่อฝนตกและฟ้าแรงเนี่ยถ้าจักรคอมเนี่ยนะครับเหมือนกับทีวีแหละเวลาเราเย็บเนี่ย เราต้องหยุดเย็บก่อนถ้าแรงจริงๆนะครับแล้วก็ต้องชักปลั๊กออกจากเต้าเสียบด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นแค่เราปิดแล้วไฟมันไหลย้อนเข้ามาหาสายถ้าฟ้ามันผ่าลงใกล้ๆหรือ แรงๆเนี่ยนะครับกระแสที่มันหลายแสนหลายล้านโวลต์เนี่ยนะครับหาที่ลงแน่นอนไปตามสายไฟเราไหลย้อนเข้ากล่องคอมช็อต เสียหายหลายตังค์นะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็คือมาฝากไว้นะ ไม่ได้เจอกันนานคิดฮอดคือเก่าละคิดฮอดคิดฮอดเหมือนเดิมนะครับก็มาฝากไว้นะครับส่วน เคสของพี่สาวผมเขายังโชคดีนะครับผมไปล้างแผงแล้วก็ไปบัดจีตรงที่ขาต่อรอยเชื่อมของเขาเขาก็ใช้ได้เขาก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่ม นะครับ เป็นเคสที่แบบผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันจิ้งจกเข้าไปในแผงแล้วก็ทำให้แผงมันช็อต นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับฝากด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้พอแค่นี้แหละเจอหน้าค่าตากันแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปงานซ่อมจักรยาวๆมาให้ชมแล้วกันช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับคลิปสั้นก็ลงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนดู <laughs> โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ออกจากเล็กนะครับจากเล็กถ้าใครสนใจที่จะซ่อมก็ส่งมาอันนี้เขาก็ส่งมากันนะครับประมาณนั้นแค่นี้แหละนะครับ สวัสดีครับผม